โอเคครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โปรแกรมดึง Zeus Thailand นะครับมาลงเทพช็อปนะครับ ก็วิดีโอนี้เป็น part ที่ 2 แล้วนะครับ เป็นเรื่องของการ เอาที่ข้อมูลที่เราดึงมาไปลงเทพช็อปของเรานะครับ ก็ เราจะตั้งค่าก่อนนะครับ ก็คือเราจะต้องมาตั้งค่า 3 ไฟล์นี้นะครับเทพช็อป URL ประเภทสินค้าและหมวดหมู่นะครับ ผมขออธิบายหมวดหมู่นิดนึงนะครับ จริงๆอ่ะ ให้เราเปิดมาหน้าลงสินค้าของเว็บเราเลยนะครับ แล้วก็ จริงๆเราต้องลงหมวดหมู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เราต้องเพิ่มหมวดหมู่ก่อน ด้วยมือเราเองก่อนนะครับ สมมุติสินค้าของเราเนี่ยเป็น ไปดูได้นะครับ ว่าต้นทางเราดึงอะไรมานะครับต้นทางเราดึง สินค้า Hikvision แล้วก็หมวดหมู่ย่อยของมันคือเครื่องบันทึก DVD NVR นะครับ ให้เราไปเพิ่มหมวดหมู่เพิ่มเข้ามานะครับ คือจริงๆอ่ะ เว็บของลูกค้าเนี่ย มีหมวดหมู่เยอะมากนะครับ เดี๋ยว ผมเนี่ยได้ใส่สินค้า Hikvision ไปแล้วนะครับ เยอะมากจริงๆให้เราเลือกตัวหลักมาเป็นสินค้า Hikvision ก่อนนะครับหมวดหมู่เป็นหมวดหมู่ย่อยของสินค้า Hikvision นะครับ แล้วก็ ผมไม่รู้อ่านว่า Hikvision หรือ HK นะครับ HIK นะครับ โอเค แล้วก็ผมก็มาพิมพ์อย่างนี้นะครับที่จริงก็ ปึ๊บเพิ่มไปเลยนะครับ โอเค แล้วนะครับ ปิดพอเราสร้างเสร็จแล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็มาเข้าหน้าเพิ่มสินค้าอีกครั้งแล้วกด refresh อีกทีนะครับ แล้วนะครับให้เราเนี่ยกดมาที่ตรงนี้นะครับ getcat.js นะครับ มันจะเป็นการ เพิ่ม หมวดหมู่นะครับ ลงไปในไฟล์นี้นะครับ ลงไปในไฟล์นี้ โอเค มันจะไปดึงโค้ดออกมานะครับ คือเจ้าตัวนี้มีโค้ดอยู่นะครับ หมวดหมู่เนี่ย โปรแกรมมันจะไม่ได้ดูชื่อนะครับ มันจะดูโค้ดตรงนี้ นี่นะครับ value 187 อะไรพวกนี้นะครับ จริงๆ ถ้าเกิด ไม่อยากมานั่งกดรันทุกครั้งที่เราเพิ่มหมวดหมู่ใหม่ให้เราเลื่อนมาเลือกเองก็ได้นะครับ อย่างตรงนี้ก็ โอ้โห เยอะเลย <laughs> อึ๊บ นี่นะครับ เรากำลังจะลงเครื่องบันทึก DVR NVR นะครับ มันคือ 694 นะครับ แล้วก็มาบอกตัวแกรมตรงนี้เป็น 694 ได้นะครับ แล้วตรงนี้มันไม่ได้สนใจหรอก เราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ เราแค่ต้องเปลี่ยนไอ้ตัวเลขด้านหลังนะครับ ให้ตรงนะครับ แต่หรือว่าเราจะมาใช้ getcat.js ก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กด play 1กด play นะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะเก็บแต่เนื่องจากหมวดหมู่มันมีเยอะมากนะครับ มันก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ แล้วถ้าดังนั้นเราควรจะเพิ่มหมวดหมู่ เองแล้วก็มาใช้วิธีเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเมื่อกี้อีกทีนะครับ ขอให้โปรแกรมมารันเสร็จก่อน หรือเราจะเพิ่มหมวดหมู่ ทีเดียวให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมากดเจ้าตัว getcat.js นะครับ เราจะได้แบบไม่ต้องมานั่ง รันใหม่ทุกครั้งนะครับ โอเค ผมกดข้ามวิดีโอมาเลยนะครับ มันนานจริงๆนะฮะ ก็มาดูกันนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมันเซฟมาแล้วนะครับ คือมันมีของเก่าเยอะมากนะครับ ก็ เลื่อนลงมาล่างสุดเลย นี่คือที่เราเพิ่งเพิ่มล่าสุดนะครับ จริงๆอ่ะวิธีการใช้มันคืออย่างนี้ฮะ ถ้าเราอยากให้มันอยู่ในเครื่องHik Vision แล้วก็มาเครื่องบันทึก DVR นะครับ ให้เรา copy บรรทัด นี้มาเลยนะครับ แล้วมาเปลี่ยนมาอยู่บรรทัดบนสุดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็กด save เท่านี้โปรแกรมมันก็จะรันเอาตัวเลขตรงนี้มาใช้นะครับ หรือถ้าเกิดเราเพิ่มแล้วเราไม่อยากไปนั่งกดรันตรงนี้นะครับ ให้เรา เพิ่มหมวดหมู่ให้เสร็จก่อนนะครับ เพิ่มหมวดหมู่ให้เสร็จแล้วเรา คลิกขวานะครับ เลือก inspect element นะครับ แล้วมันจะมีบรรทัดตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นแบบตัวอื่นมันจะเป็นสีเข้มๆแต่ตัวนี้มันจะสีอ่อนๆนะครับ กดที่จุดๆ3จุดนี้ นะครับ เลื่อนลงมาเลยครับ เลื่อนลงมา อุ้ยเหลือเกินฮะ มาเขียนว่า show all node ตรงนี้นะครับ เราก็เลื่อนเลื่อนลงมาอีกครับ จนกว่าจะเจอหมวดหมู่ที่เราต้องการนะครับ ที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไป มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ที่เราเพิ่งเพิ่ม โอเค แล้วเราก็ค่อยไปเอาตัวเลขตรงนี้ 694 เนี่ยครับ มาแก้ใส่ตรงนี้ สมมติในอนาคตเราทำหมวดหมู่อื่นด้วยนะครับ ตอนนี้อาจจะมีความสงสัยว่าแล้ว ให้โปรแกรมเนี่ย ใส่ตัวเลขเองได้ไหม บอกเลยว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะครับ เพราะเดี๋ยวไม่งั้นโปรแกรมมันต้องมาหาทุกครั้งแบบนี้ทุกการลงสินค้าเลยมันจะไม่ได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องลงหมวดหมู่แบบ เรียกว่าดึงหมวดหมู่มาจากต้นทางเนี่ยทีละหมวดหมู่แล้วมาลงเทียบช็อปทีละหมวดหมู่อาจจะดูยุ่งยากหน่อยนะครับ หรือ ไม่งั้นนะครับ ลงแบบเดียวกันหมด <laughs> ไปเลยนะครับ ลงไปสักอันหนึ่งเลย แล้วก็ ค่อยไปแก้ในหน้าเทียบช็อปเอานะครับ โอเค คือ ที่ผมบอกว่ามันให้โปรแกรมมาเทียบไม่ได้ เพราะว่าตัวอักษรมันจะเจอไม่เหมือนกันแล้วนะครับ มันจะเทียบจากต้นทางไม่ได้ว่า ต้นทางมันหมวดหมู่อะไร แล้วไอ้นี้เราของเราจะเป็นหมวดหมู่อะไรนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้ว เตรียมเสร็จแล้ว1อันนะครับ มาเตรียมต่อมานะครับ ก็คือประเภทสินค้า ประเภทสินค้าจริงๆก็ เลือกอะไรก็ได้นะครับทุกเว็บ มันจะมีเฉพาะตรงนี้อยู่ กล้องและอุปกรณ์อะไรเงี้ย สมมติ เปิดขึ้นมานะครับ ผมโหลดไปให้แล้วนะครับ ก็ เลือกมา1อย่างนะครับ จริงๆก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับ ก็สมมติ กล้องและอุปกรณ์โอเค ผมก็ปึ๊บมาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วกด save ก็คือดึงมาจากตรงนี้ ดึงแบบไม่ต้องแค่ copy นะครับ แล้วมาวางแทนบรรทัดที่1ก็จบไปนะครับ ต่อมานะครับเทพช็อป URL นะครับ ตรงนี้ให้เราเอาหน้าลงสินค้านี่เลยนะครับ หน้านี้เลย หน้าลงสินค้าเนี่ยมาใส่นะครับ มาใส่ตรงบรรทัดนี้หนึ่งแล้วกด save นะครับ กด save สมมุติถ้าเรามีเว็บอื่นนะครับ เราก็แค่ทำเหมือนกันเลยนะครับ สามารถลงได้ทุกเว็บที่เป็นเทพช็อปแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงกับทุกเว็บขนาดนั้น บางเว็บอาจจะมีตั้งเทพช็อปบางร้านมันมีเลเวลไม่เท่ากันเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะใช้ได้ทุกอันหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ได้นะครับ โอเค พูดมาโอ้โห7นาทีแล้วนะครับ ก็เตรียมข้อมูลมีแค่นี้จริงๆนะครับ แล้วประเภทสินค้าจริงๆไม่ต้องเปลี่ยนเทพช็อป URL จริงๆก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยขนาดนั้นนะครับแต่หมวดหมู่เนี่ยต้องเปลี่ยนตามสินค้าของเรานะครับ หรือถ้าไม่เปลี่ยนหมวดหมู่นะครับ ลงหมวดหมู่เดียวไปเลย แล้วค่อยมาแก้สินค้าทีหลังนะครับเพิ่มวันที่สร้างนะครับ เพิ่มวันที่สร้างอยู่ตรงนี้นะครับ มาตรงนี้แล้วก็เลือกวันที่สร้างกดยืนยันนะครับ มันจะมีวันที่สร้างขึ้นมา แล้วเราเนี่ยกดปึ๊บนะครับ แล้วเหมือนจะแก้ไขได้เลยนะครับนี่แก้ไขทั้ง 3 ชิ้นเนี่ยให้ไปอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันได้เลยนะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวผมหาวิธีอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาอ๋อนี่ไงเลือกทั้ง 3 รายการหมวดหมู่เดี๋ยวผมหาวิธีให้แล้วกัน <laughs> มันเคยทำได้นะ ผมเคยเห็นอยู่ปึ๊บ เอ๊ะมันมีย้ายไปไหมนะหรือว่ามันย้ายมาหมวดหมู่นี้เลย ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอามาลงสินค้าก่อนนะครับ ก็พอเราเตรียมเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิดหน้าไหนก็ได้นะครับ จริงๆ หน้าไหนก็ได้อะแต่ล็อกอินก่อนนะครับ ล็อกอินก่อน ล็อกอินเว็บที่เราต้องการลงก่อนนะครับ แล้วมากดที่ tepshop.js นะครับ กด1ทีแล้วกด play แล้วเดี๋ยวเราจะเจอตัวข้ามหน้าเหมือนกันนะครับ แล้วกดมาที่ continue นี่ก็ตัวข้ามหน้าใช้คล้ายๆกันนะครับ แค่สินค้าลิงก์ที่บรรทัดที่เท่าไหร่นะครับ ไปดูในไฟล์นี้นะครับดูไม่ต้องไปสนใจคอลัมน์ A คอลัมน์ B แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูแค่บรรทัดใน CSV เลย สมมติเราทำถึงชิ้นบรรทัดที่ 10 นะครับ แล้วเราหยุดนะครับ แล้วก็มาต่อบรรทัดที่ 11 แล้วก็ใช้บรรทัดที่ 11 ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวแล้วกด continue แล้วโปรแกรมมันก็จะรันตั้งแต่บรรทัดที่ 11 ไปเรื่อยๆ จนถึงบรรทัดสุดท้ายนะครับ แต่ในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะรันตั้งแต่บรรทัดที่ 1 นะครับ ก็ปล่อยว่างๆไว้นะครับ แล้วกด continue มันก็จะเปิดไปหน้าลงสินค้าให้เราเลยนะครับ มันก็จะทำงานอัตโนมัติของมันนะครับ มันจะบอกด้านล่างซ้ายเป็นชิ้นที่1อยู่นะครับ อ๋อผมตรงนี้ผมโทษทีฮะผมลืมแก้ pause แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค พอดีเมื่อกี้ผมลืม ไปว่าผมทดสอบไอ้โปรแกรมอยู่นะครับแล้วผมใช้คำสั่ง pause ก็คือหยุดชั่วคราว <laughs> แต่ผมแก้ออกแล้วนะครับ ก็โปรแกรมก็จะรันไปเรื่อยๆล่ะ มันก็ไปดึงรูปภาพไปเองเลยนะครับ มีกี่รูปก็ดึงมาครบเลย ตายละ ลืม pause 2ที่เลย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมแก้ pause ให้หมดนะครับ แล้วก็กด continue นะครับ มันก็ลงบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมันก็จะข้ามไปลงบรรทัดชิ้นที่2อัดเองต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ดังตัวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะเจอ pause อีกก็ช่างมันนะครับ ความเร็วอยู่ที่เว็บไซต์ของเทพช็อปแล้วก็เน็ตของเราเลยนะครับ เป็นทั้ง2ที่เลยบางทีเทพช็อปเนี่ยมีค้างๆมันก็จะช้าหน่อยนี่ครับตัวอย่างก็ลงประมาณนี้แล้วกันนะครับ มันก็ลงสินค้าไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสินค้าที่เสร็จแล้วก่อนนะครับ กดที่ตรงนี้เลยนะครับ วันที่สร้างกดข้างล่างนะครับ มันจะเอาชิ้นล่าสุดขึ้นมา กดดูตรงนี้ได้เลย นี่นะครับ สินค้าปึ๊บปึ๊บ รูปมีเท่าไหร่เอามาหมดเลยนะครับ ราคา เฮ้ย ผมลืม ทำตัวราคาให้ เดี๋ยวผมทำเพิ่มให้นะครับว่า เราจะคูณต้นทุนเท่าไหร่นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวผมทำวิดีโอเสริมให้แล้วกันนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยจริงๆฮะลืมเรื่องของการบวกราคาเข้าไป นะครับและนี่ก็คือรายละเอียดสินค้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็จริงๆก็จบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำวิดีโอเสริมเรื่องของตัวนั้นไปให้นะครับ เรื่องของ การ ตั้งราคาจากต้นทุนแบบบวกมาเท่าไหร่ครับ โอเคนะครับวิดีโอนี้ก็หมดแล้วนะครับ มีอะไรก็สงสัยก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ